คาถาเทพรัญจวน คู่รักไม่สมหวัง สามีภรรยาที่ร้างรากันไป กลับมารักกันอีกครั้ง หากไม่เกินกรรม กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รับฟังและรับชมอยู่นะครับ วันนี้ Thi Channel ได้นำคาถาของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท มานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังและรับชมนะครับ หลวงปู่ท่านว่า ให้นำว่านเทพรัญจวน นำมาบดกับสีผึ้งทาปาก แล้วเสกด้วยคาถาเทพรัญจวน 9 คาบ ใช้ทาปากแล้วพูดกับสตรี จักเป็นมหาเสน่ห์ยิ่งนัก ซึ่งเป็นคาถาโบราณที่คนสมัยเก่าเขาใช้กัน ท่านยังช่วยให้สามีภรรยาที่หย่าร้างกันไป ให้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะสวดคาถานั้น ขอให้ท่านตั้งจิตให้มั่น มีสมาธิ แล้วตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะอะอุ สัพพัสสะ ทะปูชาตา สัพพะโก ตวิสสังติ เอหิมะมะ อิทะเจตโส ธัมหัง พันจหาหิ ถามะสา มะอะอุ สัพพัสสะ ทะปูชาตา สัพพะโก ตวิสสังติ เอหิมะมะ อิทะเจตโส ธัมหัง พันจหาหิ ถามะสา มะอะอุ สัพพัสสะ ทะปูชาตา สัพพะโก ตวิสสังติ เอหิมะมะ อิทะเจตโส ธัมหัง พันจหาหิ ทะ มะอะอุ สัพพัสสะ ทะปูชาตา สัพพะโก ตวิสสังติ เอหิมะมะ อิทะเจตโส ธัมหัง พัญจหาหิ ถามะสา มะอะอุ สัพพัสสะ ทะปูชาตา สัพพะโก ตวิสสังติ เอหิมะมะ อิทะเจตโส ธัมหัง พัญจหาหิ ถามะสา มะอะอุ สัพพัสสะ ทะปูชาตา สัพพะโก ตวิสสังติ เอหิมะมะ อิทะเจตโส ธัมหัง พัญจหาหิ มะอะอุ สัพพัสสะ ทะปูชาตา สัพพะโก ตวิสสังติ เอหิมะมะ อิทะเจตโส ธัมหัง พัญจหาหิ ถามะสา มะอะอุ สัพพัสสะ ทะปูชาตา สัพพะโก ตวิสสังติ เอหิมะมะ อิทะเจตโส ธัมหัง พัญจหาหิ ถามะสา มะอะอุ สัพพัสสะ ทะปูชาตา สัพพะโก ตวิสสังติ เอหิมะมะ อิทะเจตโส ธัมหัง พัญจหาหิ ถามะสา